ประเทศนี้สอบใบขับขี่โหดที่สุดในโลก บางประเทศเขาสอบใบขับขี่โหดกว่าที่คิดนะครับ ต้องขับบนถนนลื่นเหมือนน้ำแข็งควบคุมรถไม่ได้ก็bye bye กันไปเลย ในแถบสแกนดิเนเวียอย่างนอร์เวย์และสวีเดนเขามีการสอบใบขับขี่ในด่านที่เรียกว่า Slippery Road Test ผู้เข้าสอบต้องฝึกควบคุมรถบนถนนพื้นลื่นสุดๆ เพราะสภาพอากาศบ้านเขามีทั้งหิมะหรือน้ำแข็ง ถ้าคนขับควบคุมรถไม่ได้ก็เตรียม bye bye ไปเข้าเฝ้ายมบาลกันได้เลย อันตรายสุดๆ เกณฑ์ที่จะสอบผ่านไม่ใช่แค่ประคองรถให้ผ่านไปได้ แต่ต้องแก้อาการรถเมื่อเสียหลักและเบรกบนน้ำแข็งให้ได้ด้วย ถ้าสติหลุดหรือควบคุมรถไม่ได้ก็จะสอบตกทันที ถือว่าโหดจริง ๆ ส่วนการสอบใบขับขี่ในประเทศอื่นก็มีความยากง่ายแตกต่างกันไป อย่างประเทศในแถบยุโรปตะวันตกเช่นเยอรมนี มีถนนออโตบานก็ต้องรู้จักการควบคุมรถในความเร็วสูงยังไงให้ปลอดภัย ส่วนญี่ปุ่นนี่เป๊ะยิ่งกว่า เน้นความเป็นระเบียบเรียบร้อย ล้อเบียดเส้นนิดเดียวก็กลับบ้านสอบตกกันเลย ความยากพวกนี้เขาไม่ได้แกล้งเราให้สอบตกนะ แต่เขาสร้างมาเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ล้วนๆ ถ้าที่ไทยให้ทุกคนสอบแบบนี้คิดว่าจะผ่านไหมมาคอมเมนต์บอกกันหน่อย ถ้าชอบคลิปเรื่องรถแบบนี้ฝากกดติดตามให้ Tsuit รีวิวด้วยนะครับ